เดี๋ยวถ้าขายได้แล้วก็นั่นได้
อันนี้นี่เอากุญแจไขเอาเลยใช่ไหมครับมันเลยร้อง
เลสพี่เขาถามอะไรเนี่ย
อันนี้เอากุญแจไขเลยใช่ไหมครับ
ครับพี่
ตอนปลดรีโมทเป็นไงครับตะกี้
กดไม่ได้ครับ
อันนี้มันก็สตาร์ทไม่ได้ค่ะ
คือรีโมทใช้ไม่ได้เลยแต่ตอนนี้รถสตาร์ทไม่ได้
ใช้ไม่ได้ ไม่ได้ครับพี่
ตัดไฟหมดเลยค่ะ
อันนี้คันนี้ได้ติดกันขโมยเพิ่มไหมครับหรือว่ามันมาอันนี้อันมากับรถ
ติดกันขโมย
แล้วคุณลองใช้กดล็อกนี้
ลอง
ไม่ได้ครับ
กดตอนนี้กดรีโมทนะครับ จะขอนิดนึงขอผมวัดอันนี้เป็น frequency counter ไว้วัดความถี่กดครับ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น อันแต่รถตอนนี้ก็สตาร์ทไม่ได้
ไม่ได้ครับพี่
แต่ตอนนี้เราอยู่ลานจอดรถวัดโสธรนะครับ ครับคันนู้นก็เป็นฮะ โตโยต้า ครับ ตอนนี้ลานจอดรถริมน้ำวัดโสธรนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรถโตโยต้าเนี่ยตะกี้ของพี่เป็นไงครับคันนี้
ก็สตาร์ทแต่รีโมทกดไม่ได้ครับ แต่ว่าพอเปิดแล้วสัญญาณการขโมยดังแล้วก็สตาร์ท
มาดัง
สตาร์ทมือสตาร์ทไม่ได้
สตาร์ทมือก็ไม่ได้
ครับสตาร์ทมือ สตาร์ทไม่ได้เราล็อก
อ๋ออันนี้ push start ของพี่เป็น push start เป็นกดปุ่มเอา
ใช่สตาร์ทไม่ได้
อาการไงเดี๋ยวทำให้ผมดูนิดนึงครับ
ประตูก็ล็อกไม่ได้
ของพี่เป็นคัมรี่นะครับตอนนี้เป็นรีโมท
ครับรีครับ ครับรีโมทแล้วก็
keyless นะครับ
ครับ กดไม่ไปเลย กดสตาร์ทไม่ได้เลย
สตาร์ทไม่ได้ไม่หือไม่อือเลย
ไม่มีสัญญาณตัดเลย
โอ้ สัญญาณตัดเลยนะครับ
ครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถวัดโสธรนะครับตรงริมน้ำนะครับ ก็ รถโตโยต้าตอนนี้เกือบทุกคันนะครับที่เป็นรีโมทของพี่
รีโมท
ไม่ใช่เฉพาะรีโมทแต่งนะครับอันนี้คันนี้คัมรี่สีขาวอันนี้นะครับ
ติดมากับรถเลย
เป็น รีโมทโรงงานนะครับที่เป็น keyless นะครับ ไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับ ผมยังอยู่ในลานนี้อยู่นะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวจะมีอีกหลายคันตะกี้นี้ผมดู Vios ไปหนึ่งคันนะครับ Innova ตะกี้เป็นกุญแจแบบ manual ก็ไขขึ้นรถไปได้นะครับ มีคันไหนที่ยังเข้ารถไม่ได้อีกไหมครับ
จอดรถแล้วผมจะล็อกจะไปไหว้พระล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้
ก็เลยก็ยังล็อกไม่ได้ของพี่ก็ล็อกไม่ได้จะไปก็กลับก็กลับรถกลับบ้านก็ไม่ได้ด้วย
ครับ กลับไม่ได้สตาร์ทไม่ติดด้วย
ตอนนี้รถทำอะไรยังไม่ได้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ตอนนี้มีคนดูผมอยู่ประมาณ 1,300 คนนะครับ ขอช่างศูนย์โตโยต้านะครับ ถ้ามี
ล็อกรถไม่ได้ครับ
คันไหนครับ
ไปไหว้พระนี่รถล็อกไม่ได้
นี่อ่ะ
อีซูซุอันนี้เป็นอีซูซุรีโมทเป็นแบบไหนฮะเดี๋ยวผมขอ ตอนนี้มีอีกหนึ่งเคสอีกคันนะครับ
โหมดแบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็น
ไม่ได้บอก
รีโมทโรงงานนะครับรีโมทโรงงานพี่จะล็อกรถยังล็อกไม่ได้
ล็อกไม่ได้ต้องยืนเฝ้า
ใช่ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็น All New D-Max ตัวล่าสุดนะครับ แต่ผมขอ test กดล็อกรถนะครับ ไม่ตอบสนอง ไม่ตอบสนองนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ standby ที่ลานแล้วนะครับ อาจจะนะครับ อาจจะมีมิจฉาชีพในลานนี้นะครับ
เวลาสตาร์ทใช้ปุ่มสตาร์ทเนี่ย
อ๋อบ่าครับผมเป็นแจแต่
ถ้ากุญแจได้
เจ้าหน้าที่ตำรวจมา standby อยู่ตรงนี้ให้แล้วนะครับ อันนี้คันนี้โอเคอีซูคันนี้ แต่ผมขอของพี่คันนี้รีโมทเป็นแบบไหนครับ
รีโมทติดตั้งข้างนอกอ๋อตั้ง
อ๋อรีโมทนอกของเดิมรถเป็นกุญแจธรรมดา
ได้อย่างนั้นได้
อันนี้ไม่เป็นไร
กุญแจมากับ
ตอนนี้เราได้ยินเสียงอีกทางแล้วไม่รู้คันไหน
ใช่ คนล็อกแล้วก็จะเปิดได้ผมก็ล็อกไม่ได้ตอนเนี้ย
ของพี่เฟียต้าเหรอครับเฟียต้าก็เป็นเหรอ
เนี่ยผมล็อกรถไม่ได้ตอนเนี้ย
อันนี้พี่เพิ่งมา
เพิ่งมาตะกี้ผมจอดรถ
จอดปุ๊บล็อกไม่ได้
ฮะ
ตอนนี้เป็นทุกคันเลยครับเดี๋ยวขอดูอันนี้ Ford Fiesta ก็เป็นนะครับ Ford Fiesta